เบคอนมัสตาร์ดใช่ไหมฮะเบคอนมัสตาร์ดนี่ก็จริงๆวันนี้มีทั้งหมด300ซองแล้วก็มา ประมูลราคากันเพราะว่าส่วนที่เงินที่ได้เนี่ยรายได้ที่ได้ทั้งหมดก็เอาไป ให้มูลนิธิชัยพัฒนาครับผม ครับก็เหมือนได้มาทำบุญด้วยฮะ
แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ
ครับ อร่อยมากครับ
อร่อยอร่อยมาก
นี่คือเป็นสูตรที่คิดขึ้นมาเองเลยใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะมีไอเดียยังไงถึงได้แบบคิดเป็นสูตรนี้ขึ้นมา
ก็จริงๆก็จะเห็นในหนังโฆษณานะที่ว่ากำลังทำเบคอนกันอยู่กำลังปิ้งเบคอนกันอยู่แล้วก็อยู่ดีก็ มัสตาร์ดก็กระเด็นไปใส่แล้วก็เลยลองชิมกันดูก็รู้สึกว่าอร่อยกันมากก็เลยส่ง
ใช่
ความคิดแบบเนี้ยส่งรสให้เลไปเพื่อที่เลจะได้มาแบ่งปันความอร่อยให้กับทุกๆคนครับผม
ค่ะ หรือว่ารับงานคู่กันอีกแล้ว
ครับผม
ย้ำอีกแล้วไหมคะ
ครับ อ่าฮะ ครับผมก็ดีใจฮะได้ทำงานกับน้องอีกครับเพราะว่าตอนนี้ก็ถ่ายละครด้วยกันอยู่ครับผม
เขินไหมคะเล่นแบบว่ามีแบบว่าจับมือจับมือกันด้วย
อืม ไม่เขินแล้วเพราะว่ามันหายเขินมาตั้งแต่ดวงใจคณีแล้วครับผม
หลายๆคนลุ้นค่ะเชียร์ด้วย
อ่าฮะครับก็ครับดีครับเป็นเหมือนกับว่า กำลังใจในการทำงานนะก็ทุกคนก็มองที่ผลงานมากกว่าครับผม
ถือว่าเป็นเพื่อนสนิทกันไหมคะ
ก็ผมก็เจอน้องตามงานบางทีก็เจอตามกองละครอะไรเงี้ยก็ไม่ได้แบบว่าโทรคุยกันหรือว่าอะไรฮะก็เป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องกัน
เออ ใช่
ค่ะญาญ่าล่ะคะ
ค่ะเอากับพี่ณเดชน์เหรอคะพี่ณเดชน์ก็เป็นเพื่อนเพื่อนคนหนึ่งค่ะก็จริงๆก็เหมือนที่พี่เขาพูดค่ะก็เจอตามกองละครหรือว่าตามงานอะไรแบบเนี้ยก็เป็นเพื่อนร่วมงาน
อืม
ไม่ยอมขยับความสัมพันธ์เพราะว่าผู้ใหญ่เขาสั่งห้ามมาหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
ผู้ใหญ่ไม่เคยห้ามครับผมเพราะเขาก็รู้ว่าไม่มีอะไรเขาก็เลยไม่ห้ามครับผมถึง
ใช่ค่ะ
ถ้าถึงว่านะฮะประมาณนั้นแหละฮะครับผม
เรื่องงานแล้วมีโอกาสได้ไปเที่ยวไหนกันด้วยกันบ้างไหมคะ
<laughs> ไม่มีแล้วไม่มีครับผมครับผม
ไม่มีค่ะ <laughs>
ทางณเดชน์มีใครดูอยู่บ้างหรือเปล่า
อะไรนะฮะ
มีใครดูอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ตอนนี้ยังไม่มีใครครับตอนนี้ก็ทำงานมากกว่าครับผมเอาเวลาไปให้ตัวเองมากกว่าดีกว่าครับผม
เราญาญ่าล่ะคะดวงตามติดมาก
อืมจริงๆไม่มีใครมาจีบเลยค่ะ <laughs> จริงๆค่ะไม่มีใครมาจีบค่ะ
จริงปะ
ถามอย่างนี้หมายความว่ายังไง
เปล่าถามแซวน้องเฉยๆไม่มีอะไรฮะ
ไม่ค่ะคือช่วงนี้ก็ละครสองเรื่องแล้วก็เรียนหนักด้วยค่ะไม่มีเวลาที่จะมาคิดเรื่องมีแฟนอะไรแบบนี้
เขาเรียนเก่งเขาเรียนเก่ง
เออ
ช่วยติวหรือเปล่ามีชวน
เออน้องก็เรียนคนละสายกับผมอะนะเขาก็อักษรเนาะเขาก็เป็นแบบว่าอักษรสเปนใช่ไหมส่วนผมก็เป็นภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยฮะก็คนละแบบกันส่วนมากก็คุยกันเรื่องละครมากกว่าครับผม
<laughs> ใช่
รับงานด้วยกันถือว่าเป็นคู่ขวัญคู่ใหม่ของวงการบันเทิงค่ะแทนพี่แอ
หนูว่าจริงๆมาแทนพี่แอนกับพี่เคนไม่ได้หรอกค่ะก็เป็น คู่ใหม่ที่แตกต่างกับพี่แอนกับพี่เคนคือคู่เราจะเป็นอะไรที่ เด็กกว่าเอ้ยวัยรุ่นกว่า
แต่ก็ไม่ได้ว่าทั้งสองคนนั้นอายุมากแล้วนะฮะ <laughs> ใช่ว่าก็พี่แอนก็ยังเป็นนักแสดงในดวงใจของใครหลายคนอยู่ครับผมพี่แอนพี่เคนก็ยังเป็นอันดับหนึ่งของในใจเราอยู่เหมือนกันครับ
ไม่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็รู้สึกดีค่ะที่คนได้เปรียบเทียบทั้งหนูแล้วกับพี่ณเดชน์กับพี่แอนกับพี่เคนเพราะว่าเขาก็สุดยอดแล้ว
ครับ ดูเงาๆนะวันนี้ นะฝนจะตกเลย ขอบคุณครับ
บ้างอะไรบ้างสวัสดีจ้าญาญ่า แล้วเดี๋ยวสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
วญาญ่านั่นเองเป็นไงบ้างคะกับพรีเซนเตอร์ตัวนี้ตัวล่าสุดเลย
<laughs> ก็ชอบมากเลยค่ะเป็นโฆษณาที่น่ารักแล้วก็มีความหมายที่ดีด้วยค่ะคืออยากแบ่งปันความสุขเล็กๆให้กับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เป็นไงแบบว่ามาคู่ณเดชน์ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะก็ดีค่ะทำงานกับพี่เขาแล้วไม่เกรงค่ะเพราะได้ร่วมงานด้วยกันมาค่อนข้างเยอะแล้วค่ะ
ในโฆษณาเห็นแบบว่ามีแบบแอบจับมือจับ กันด้วยอะไรอย่างนี้
<laughs> ใช่ค่ะก็เป็นธีมที่ เพื่อนๆไปเที่ยวกันแล้วก็เหมือนอยากแบ่งปันความอบอุ่นแล้วก็อยากแบ่งขนมให้กันอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
พรีเซนเตอร์เยอะมากค่ะแบบว่าคนก็แบบไปเมาส์กันเนาะว่าแบบว่าน้องญาญ่าตอนนี้จะเทียบพี่อ้ำแล้วแบบว่าใกล้แล้วอะไรอย่างนี้
<laughs> อืม ยังไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าพี่เขา perfect แล้วหนูยังมีหลายอย่างที่ต้องปรับปรุงอะค่ะ
รู้สึกไงบ้างเหมือนว่าเราก็เป็นน้องใหม่เนาะมาเจอแบบว่ากับโหตัวแม่ในวงการเลยทีเดียว
<laughs> ก็รู้สึกดีค่ะไม่คิดว่าในชีวิตจะได้มีคนมาเปรียบเทียบกับพี่อ้ำอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
<laughs>
ก็ถือว่ามันก็เป็นเรื่องที่แบบว่า happy
happy ค่ะ
ค่ะหนูก็โอเคน้องไม่ได้ซีเรียสที่แบบคนก็มาแบบว่าหนูแบบไปเทียบพี่อ้ำ
จริงๆก็เทียบไม่ได้อยู่แล้วค่ะ <laughs> แต่ก็รู้สึกดีว่าพวกพี่เขาสวยค่ะก็ถือว่าคนเขาก็ชมใช่ไหมคะ
ก็ถือว่างานเยอะมากแน่นมาก
<laughs> ก็เยอะขึ้นค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็ละครสองเรื่องค่ะก็งานหนักหน่อย
ละครตอนนี้ญาญ่ามีเรื่องอะไรบ้างเอ่ย
ตอนนี้มีตะวันเดือดแล้วก็เกมร้ายเกมรักค่ะ
อ๋อสองเรื่องกับพี่หมากกับณเดชน์เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะตอนเราจะได้เห็นเรื่องไหนก่อนกันคะ
ตะวันเดือดค่ะก็จะ on air ภายในกลางปีนี้ค่ะ
ใกล้เราด้วย
ใกล้แล้วค่ะ
ค่ะตื่นเต้นไหมคะเรื่องแบบว่าที่สองเรื่องที่สามแล้วเนาะของเรา
ใช่ค่ะเรื่องที่สามตื่นเต้นมากเลยค่ะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นละครบู๊ค่ะเป็นอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อนแล้วก็ character จะเป็นคนที่ดุดุมากค่ะคือหนูจะเล่นละครอะไรที่น่ารักน่ารักใช่ไหมคะคืออันนี้คือจะยิ้มประมาณสองรอบค่ะในละคร
อ่า
คือจะ serious อะค่ะ
ค่ะก็เห็นอีกมุมนึง
ใช่ค่ะ
ค่ะแววๆมาว่าล่าสุดเขาวางแผนไว้ว่าให้น้องญาญ่าไปลองเล่นบทร้ายรู้หรือยังเอ่ย
อืม
พอจะได้ข่าวไหมคะ
ยังไม่รู้ค่ะแต่อืมก็ ถ้ามีโอกาสก็ อยากลองค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า
หนูจะเล่น มันจะเป็นยังไงอะบอกว่าญาญ่ามาร้ายเนาะ
อาจจะเป็นลายถ้าลายลึกๆก็อาจจะต้องให้โตกว่านี้นิดนึง แต่ถ้าลายแบบ ลายวินวีนอะไรแบบนี้ก็อาจจะได้อยู่
ก็ไม่เกี่ยงเนาะถึงจะเป็นแบบว่าบทนางร้ายหรืออะไร
หนูอะไรก็ได้ค่ะ ถ้าผู้ใหญ่ให้เล่นหนูก็เล่นได้หมดค่ะ
ถามอีกครั้งแล้วกันนะคะ งานเยอะคิวแน่นมากบอกว่ามีคนเมาส์กันว่าเดี๋ยวนี้แบบเจอยาย่ากี่รอบก็ญาญ่ารีบตลอดอะไรอย่างนี้
จริงๆก็ไม่อยากรีบหรอกค่ะก็ทุกงานก็อยาก ให้เวลากับทุกคนค่ะ แต่บางทีก็ ไปเรียนแล้วก็มาทำงาน
ค่ะ
ซึ่งงานที่ทำก็ค่อนข้างจะเป็นงานพรีเซนเตอร์โดยส่วนมากคือ
อ่า
แล้วก็หลังจากนั้นก็ต้องกลับไปเรียนอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลยทุกอย่างมันค่อนข้าง
บีบหมดเลยนะ
squish ด้วยกันนะคะ
แล้วเรา
ก็ต้องขอโทษด้วยค่ะ <laughs> ถ้า ไม่ได้มาสัมภาษณ์หรือว่าอะไรแบบนี้
ค่ะเสียใจไหมคะที่คนมองเราเป็นแบบนั้น
ก็นิดนึงค่ะ เพราะว่าจริง ๆ ก็ เข้าใจว่าทำงานก็ต้องแบ่งกันใช่ไหมคะ ก็ รู้สึกผิดนิดนึง
แต่เราก็ไม่ได้ตั้งใจนะใช่ไหมไม่มีใครอยากทำแบบนี้เนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ค่ะติดตามญาญ่านิดนึงฝากผลงานเลยอะค่ะ
โอเค ค่ะก็ขอฝาก ละครเรื่องตะวันเดือดแล้วก็เกมร้ายเกมรักด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูโฆษณาเลย์ด้วยนะคะ
เย้ ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยไหมลูกเรียบร้อยไหม
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้ณเดชน์เป็นยังไงบ้างคะสงกรานต์ไปไหนมาคะ
ครับ สงกรานต์เหรอครับสงกรานต์ไม่ได้กลับบ้านเลยฮะไม่ได้กลับไปขอนแก่นก็อยู่ที่นี่ครับก็พาคุณแม่ไป วันที่ 13พาคุณแม่ไปปทุมธานีครับผมไปดูวิถีชีวิตของชาวมอญนะแถวปทุมอะไรไปกราบพระไปสักการะครับผมแล้วก็ไปวันที่
ค่ะ
14 ก็ ไปทำบุญอีกไปสรงน้ำพระอีกครับที่วัดแถวรามคำแหงฮะครับผม
ค่ะเรียกว่าอยู่กับครอบครัวตลอด
อยู่กับครอบครัวเต็มที่เลยฮะครับผม
ไม่ได้มีไปเล่นน้องเล่นน้ำ
จริงๆก็อยากไปฮะแต่ว่าเราก็มีเพื่อนเพื่อนก็อยู่ขอนแก่นหมดอะไรเงี้ยด้วยก็จริงๆก็อยู่กับครอบครัวก็ดีแล้วแหละฮะครับผม
ค่ะ รู้สึกไงบ้างที่แบบว่าคนเขาโหวตมาว่าแบบว่ามีแต่คนอยากไปเล่นน้ำกับณเดชน์มากที่สุด
อ๋อครับผม
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีครับรู้สึกดีใจครับก็ขอบคุณมากครับที่ทุกคนอยากเล่นน้ำกับผมแต่ก็เอาไว้ปีหน้าแล้วกันปีหน้าครับผม
ถือว่าประชาชนปลื้มเราแบบว่าเยอะมาก
ครับผม ครับ
ซึ่งนายก็ปลื้มนาย
ครับผมอ๋อครับขอบคุณครับผม
ปลื้ม ณเดชน์มาก ให้เราแบบว่า คือแบบเป็นคู่ขวัญอีกคู่หนึ่งเลยทีเดียว
ก็ถ้าจะมองงั้นก็เป็นแล้วแต่ความคิดของคนฮะแล้วแต่ความคิดของคนว่าจะเป็นคู่ขวัญอะไรหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆผมว่าก็ เฉยๆฮะธรรมดาครับผมเพราะว่า
ค่ะ
อนาคตผมอาจจะได้เล่นละครกับคนอื่นก็ได้อาจจะไม่เล่นกับน้องก็ได้อะไรเงี้ย
ก็แบบว่าไม่ซีเรียสกับค่ะ
ไม่ซีเรียสครับผมครับ
เป็นไงตัวนี้ตัวที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
หรือเปล่า
<laughs> ไม่ถึงครับไม่ถึงครับไม่ถึงฮะครับผม
เขาเมามาค่ะว่าแบบว่าเกิน100 ล้านแล้ว ว่า
โอ้สาธุ
แต่ละตัว ยังไม่ถึง 99
ไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึงครับไม่ถึงฮะก็มีล้านกว่าบาทนี่แหละครับล้านสองล้านครับผมมีประมาณนี้ฮะ
ไม่ได้ขนาดนั้นเนาะ
ไม่ถึงฮะไม่ถึงฮะเดี๋ยว อะไรนะสรรพากรเรียกหา <laughs> ไม่ใช่
แล้วพรีเซนเตอร์เยอะขนาดนี้ค่ะบอกกลัวคนจะเบื่อไหมแบบโหแทบจะทั้งตัวแล้วมีหน้ามีผมมีทุกอย่าง
ล้อเล่น ครับ จริงๆก็เหลืออะไรเยอะเลยนะฮะเหลืออะไรเยอะเลยครับแต่ว่าก็เท่านี้ก็พอก่อนก็ได้อะไรเงี้ยบางทีก็ผมว่าคนก็คงจำหน้าได้แล้วแหละฮะจากสินค้าหลายๆอย่างครับผม
ค่ะ ค่ะแต่ถ้ามีมาก็อาแขนรับเต็มที่
ก็ต้องดูนะว่าเป็นอะไรที่โอเคกับเราหรือเปล่าจริงๆก็ผู้ใหญ่เขาก็คัดเลือกให้หมดแหละครับผม
ค่ะซึ่งตัวนี้บอกว่ามาคู่น้องญาญ่าเนาะ
ใช่ครับก็เป็น
happy
happy ครับก็เป็นอะไรที่แบบว่าแบ่งปันกันแบ่งปันความสุขกันครับผม
มีบอกว่าตอนที่รับงานนี่กลัวไหมคะว่าเดี๋ยวจะแบบโอ้เป็นข่าวด้วยกันอีกอะไรอย่างนี้
จริงๆผมกับน้องก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเรื่องข่าวนะจริงๆก็เราก็ไม่เครียดอะไรกันเพราะว่าจริงๆมันก็เป็นการทำงานก็โอเคฮะได้ทำงานกับน้องดีใจด้วยว่าน้องก็น่ารักอยู่แล้วครับ
ก็ถือว่าเขาขากันด้วยเพราะสนิทกันเนาะ
ใช่ครับก็โอเคฮะสนิทกันมากกว่าแต่ก่อนเยอะครับผม
ค่ะตอนนี้มีเรื่องอีกข่าวหนึ่งค่ะณเดชน์เขาบอกว่าล่าสุดนี้เปลี่ยนผู้จัดการส่วนตัวแล้ว
อ๋อครับใช่ฮะ
ให้คุณแม่ช่วยดู
จริงๆไม่ใช่คุณแม่ครับผมให้คุณแม่อยู่ที่บ้านเฉยๆครับก็พี่เอก็ดูให้ฮะครับผมจริงๆก็
ค่ะ
จริงๆผู้จัดการของพี่เอเขาจะมีผู้ช่วยของเขาแล้วเขาก็จะสับเปลี่ยนไปเพราะว่าตอนนี้แต่ละคนก็เด็กๆพี่เอใหม่ๆนะก็แบบว่าทุกคนก็กำลังมีชื่อเสียงกันหมดแล้วอะไรเงี้ยฮะก็แต่ละคนก็ไปดูคนอื่นอะไรเงี้ยครับผม
ไม่ได้มีปัญหากับเราว่าเราแบบโอ๊ตรัก
ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับไม่ได้เรื่องมากด้วยครับผม
ไม่มีแน่นอน
ไม่มีแน่นอนครับ
ก็ยัง happy กับพี่เอ
happy มากครับผม
ค่ะคุณแม่ก็อยู่ที่บ้าน
ครับ คุณแม่อยู่ที่บ้านฮะนับตังค์อยู่ที่บ้านแหละครับผม <laughs> ไม่เอาไม่อยากให้คุณแม่
ชวนคุณแม่มาช่วย
มามีส่วนเกี่ยวข้องในวงการนี้เลยมากนะเพราะอยากให้เขาสบายมากกว่าให้เขาอยู่ดูแลป้าอยู่ที่บ้านอะไรอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ
ครับผม
ตอนนี้เขาอยู่ที่นู่น
ตอนนี้คุณแม่ก็จริงๆก็เที่ยวไปเที่ยวมาฮะกลับขอนแก่นบ้างครับแต่ว่าตอนนี้ก็อยู่กรุงเทพครับ
โอเคสุดท้ายณเดชน์ฝากอะไรถึงแฟนๆทีพูนิดนึง
ได้ครับผมก็สวัสดีปีใหม่สงกรานต์นะผ่านมาแล้วนะครับสำหรับแฟนๆ TVPOOL นะฮะก็ขอให้นะฮะ หลังจากวันสงกรานต์นี้ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากกับชีวิตนะแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยแล้วก็ขับรถขับลาก็ขอให้ปลอดภัยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะติดตาม TVPOOL ด้วยเพราะว่ามีสาระอะไรดีๆเยอะแยะเลยครับผม
ณเดชน์ด้วย
ผมก็น่าจะเป็นอะไรที่มีสาระบ้างนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ